ครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้ส่งงานครับ คันแรกนะครับของลูกค้าเป็น บี ที ห้าสิบ นะครับ นี่นะครับหน้าร้านนะครับ มีรถทั้งหมด สี่ คันนะครับ โอเคจอดเรียงคิวกันอยู่นะครับ คันแรกเสร็จผ่านไปนะครับ เป็น บี ที ห้าสิบ นะครับ ติดตั้งเป็น Bi-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมแหวนเบียมสไตล์ Devil Eye ตาสีแดงนะครับ Daylight Blue Running นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ยังไม่ได้ถอดกรอบออกโอเคครับ สตาร์ทรถครับ โอเคสวยงามครับ ไฟเลี้ยวครับ อ่า เดี๋ยวไฟเลี้ยวครับ นะครับ Devil Eye ตาแดงฉ่ำๆนะครับวงแหวนเบมสไตล์ ไฟต่ำครับ ครับ ตัวลูกแก้วนะครับ จะมีสกรีนโลโก้นะครับ BT Premium Auto Xenon ตรงกลางนะครับ ชัดเจนนะครับ ไฟเลี้ยวครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าแพงนะครับ ว่าจะสว่างขนาดไหนครับ โอเคครับ cut off กลมๆนะครับ ตัวนี้ สูงครับ โปรโต้ projector ของทางร้านทุกตัวนะครับ จะมีไฟสูงต่ำในตัวนะครับ ครับลูกค้าสนใจนะครับ ติดตั้งครับ อัปเกรดงานดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ที่เพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ